แสงอรุณ ลา อากาศแจ่มบนเวหาระพาชื่นแจ่มสบาย ตอนนี้บุญทำยางจูงเอาควายมาปล่อยเลี้ยงเป็นยามเศร้าอยู่ตรงนา คิดเห็นเด้คิดไปเห็นตั้งแต่นา สายไหมอุ่นคุณกับฉัน สองเขาเคยคุยกัน สีหักแพงบ่ไม่มาอัง ย่านแต่นางมาลวงล่อให้ข้าขอแค้นบักเดือ ความหักเหนือแผ่นฟ้าหาอย่างเนื้อเท่าบ่ทอคุณ ความหักสาวเบ้าลุน มันแนวเนเป็นประจักษ์ไผสิควงทางหักว่าบ่ยอมทางอาย เป็นหรือตายก็คอยน้องสองคนเฮา เว้าความแฟน ความสัมพันธ์หนึ่งแกนกลายเป็นแฟนที่หักแท้ บ่ยอมแพ้ ส่วนพี่ชาย คนิ่ง น้อง ถูกคนว่าปล่อยค่อยเลี้ยงสายไหมเคยมาหาพี่ ผัดว่ามามือนี้แนมหาน้องกับบ่เห็น หรือพอน้องอหลีกเว้นบ่ให้ผ่านหน้าบุญธรรมดีเนาะ มาคิดน้ำตะบุสายส่วนใจบ่แห้งแล้วสนี่เดี๋ยวนี้น้ำชัย
ไม่ไอ้บุญธรรมเป็นจังไดเดี๋ยวนี้จิตใจก็ส่งมาอยู่กับเนื้อกับตัวแท้ไอ้
นี่เป็นมือลอยๆยังสิหลานเอ้ย
คือเป็นคิดแต่น้ำผู้สาวสันบ่ เอ้ยสายไหมเนี่ยเราเคยมาเลี้ยงควายน้ำเฮาอยู่นี่ประจำอีกแค่น้อยเราก็มาดอกผมว่านะไอ้บ่ต้องคิดหยังหลายดอกฮู้บ่ เอาจังซี่ มื้อนี้น่ะมันสวยแล้วผมกับพ่อลุงและกับหมู่เนี่ยเสี่ยวควายไปนอนน้ำทั้งพูนได้เด้ ส่วนไอ้น่ะทาเอ้ยสายไหมอยู่นี่ล่ะ
ไปไปไปลูกหลานมาถิ่นเทียงแล้วเอาเพื่อไปนอนน้ำเอาของหงหอมเฟี้ยงให้มันกินน้ำเด้อ
ห่วยพ่อลุง
ฮะ
บัดนี้แม่สั่งความมาเคยพ่อลุงไปเลี้ยงควายน้ำหมูผมอยู่สนะ
เอาบอกกับเมียสูว่าจะมาเลี้ยงคุยกับสูอยู่เมื่อวันนี้พ่อลูกเป็นชื่อข้างเลย มีแผนมีแผน
แผนนี้ยังครับ
ถามว่ามุ้ยไหมมีแต่ผู้งาม กระเทยกับผู้งามผู้ยิ่งกับผู้งามคนบ้านนี่งามหมด ไปก็สบาย
สีทาผู้สาวสีผู้ไปยี่ดีดีครับ
ไป ใช่หัวไปเนาะ
ไปน้ำชัยไปพ่อลุง พากันซอยกันเด้อ
หลาน เดี๋ยวมาบ้านเดี๋ยวผู้สาวมาบ้านมันเคยมาประจำมันต้องมา
ครับครับ
อันทางไปหน้าไอ้บุญทับคือหกแขนกา
ใส่เนาะใส่ไหมอยู่
แบบ ยัง
มาบ่เนา
หัวป่ะ ไปไปไปที่ตกน้ำ ฮึ
ระวังขวาตีนเด้อ
โอ้ย จะมันมาเห็นไม่ใหญ่ๆเนาะโอ้ยอากาศจะเป็นสดชื่นแจ่มใสเอา ไผ่ตด
ขอโทษ
เนี่ย
โดดมาลอยตามลมผู้ใดมาโดมละมาสีเมมา
อากาศเป็นของหายใจผู้ใดตดใส่ละมาสีแม่มึงเออ
แม่ผู้เดียวกัน
ฉันบอกเลยมันคลองดีเลยมาไป
มันมาเป็นกินโตดกู
กินยัง
กินขี่อยู่ในป่ากับมันช่วยมาตามลมเลยนี่ ว้าย
จะกี่คน
ระวังตัวขวาได้ล่ะ
ไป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 
เอาเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
น้องเคย
ไปจะไหนมาจากไหนเนาะครับ
โอ้น้อยอายเอ้ย
โอ้
อย่าบันทีแถลงถามเก่าหำให้หมอยโลน
มองเอ้ยมันคือบอกกาว
มันบ่คัน
วู้ข้ามองไหนก็มองหัน
ไป บอกมันออกไปไป
โอ้น้อยเอ้ย
เอ้ย
ใจประสงค์ต่อส่งกางเกงกันในเสื้อนง ใจประสงค์ต่อเจ้าจังได้โดนดันมา
เสียบ่คอง
เอาที่
มาจะได้ครับเลย
จังสี่ดอกบุญธรรม ผู้เย่อยู่บ้านอีพ่อกะให้กะจมเลยบอยผ้าอีใบมาหลินทงสินะ
สายไหมมานำสบครับ
มาแล้วเนาะอันพักแต่ผู้บ่าวไม่ต้องการหลายๆคนมาหันไปใส่เบิร์ด
นำชัยกับพลุงกับโมนะพูนครับ พากันเอาคุ้ยไปนอนนาบอยู่ทางพุ่นนะครับพุ่นพุ่นพุ่น
ตาม
พี่
อ๋อตาม
จ๋า
มาตกลงกัน
ตกลงยัง
เพื่อมาไข
ไม่ตัวลิ้น
คนละคนกับกูอยู่
จะมาไอ้ไหน
กูมาไอ้จิ๋ว
ไม่ รุ่นพ่อผู้ได้นั่น
ไปบอกน้องเดี๋ยวกูสิออกก่อน
ลา มาลามา ทางสะดวก
โชคดีได้เลยเด้อ
อย่าข้างเที่ยงเลยเด้อ
เอา ไหม โอ้ กำลังคิดหอดอยู่พอดีเลยไหม เป็นยานเบิดพอกำนันนะ ว่าให้มาหาไอ้อีกสเด้เลยนี่ เอา ไหม เป็นจะได้หน้าตาคือทรงประสือบ่บานแท้ นี่ยังบ่สบายใจนะ บ่สู้ไอ้ฟังแหน่ไหม
ไอ้บุญธรรม ตอนนี้น่ะไหมมืดแปดด้านไปเบิด บ่ฮู้ว่าสิเริ่มต้นจังใดดีอาย
เรื่องนี้อย่างละไหม
ไอ้บุญธรรมฮักไหมบ่อาย
ฟังไอ้สิว่าสู้ฟังเด้อไหมเด้อ ลานางเอ๋ย ความหักนี้ต่อน้อง ความหักนี้ต่อน้องดึงจองบ่มีวาง ย่านแต่ความเฮาหวันบ่อาจเป็นไปได้ มีแนวไหนในใจน้องอดลองตาเฝ้าต่อพี่ ความหักห่วงสุดชีวิตบุญทำมีแต่น้องบ่คงให้ผู้ใหม่แทน แม่นสิทุกอยากแค้นก็ตามสร้างสิยอมตาย เจ้าเป็นป่า อ้ายสิขอเป็นไสอยู่คู่กันเสมอดาม น้องเป็นข้ามอายสิขอเป็นกวย เจ้าสิจนได้รวยก็ตามแล้วบ่มีปัน สายไม่อุ่นเนื้อเปรียบคือจัน ย่านแต่ฝันบ่หอดเจ้าย่านคน เขาเพิ่นบอกมอง
พี่บุญอายความในใจของน้องมันเอาอังทุล้นลาย
มีอย่างบ่สบายใจไหม
ย้อนหักใจสุดชีวิตใส่ไหมมีแต่เพียงอาย
อีหลีบ่
หักอายหลายตายแทนใด พอบังคับจิตใจให้เศร้าเว้ากับทาง พี่
เป็นอย่างไร
ทางผู้ใหญ่บ่เห็นดีอีก3 วันข้างหน้าสิเอาน้องเข้าแต่งงาน
ไหมสิแต่งงาน
เนตรวินัยว่านั้นเศรษฐีหนุ่มทางเมืองหลวง
เด็กอยู่ในทางไหนละไหม
เข้ามาทวงสัญญาส่วนบิดารับคำแล้ว
พอกำลังรับคำแล้ว
บ่มีแนวสิเขียนใด น้องทนถูกละทมใจ บุญทำอายหาทาง ซอย พอเอาจริงบ่ยอมปล่อยบุญทำชายอายรับรู้หาทางแก้แม่นซอยนาง แม่เด้ออาย
ว่าจะไหนไหม
เป็นความจริงบ่เลี้ยงหล่อบิดาพอบ่ฟังไผ ทำตามใจตัวเองมาคมเหงแต่ทางน้อง เดี๋ยวบ่เห็นทางแก่บุญทำใจอายซอย ถึงเป็นควายอยู่ตาบิดาเจ้าสิตามมาได้อาย
ไหม นี่หมายความว่าพอกำลังเสียเจ้าแต่งงาน
นี่แล้วอาย
เผื่อว่าสิแยกเขาออกจากกันมันบ่ไหม
นี่แล้วอายบุญธรรม
ไอ้ถามอย่างเดาจะยังได้ไหม
เรียน
เจ้า
เทพไทย
หากไอ้บุญธรรมบ่ไหม
ไปไหนอีไหมน่ะ
นั่นเนี่ยครับอีใหม่ครับพ่อ
เห็นมาเลยเห็นอยู่วะ
มันอยู่ก็บอกบุญธรรมครับพ่อ
ขออยู่น้ำอายบุญธรรม
จังสันอาสิพาเจ้าหนีเอาสองคนหนีไปใครไหมไป ไปไหม
มึงอยู่ตรงนี้นะบอกคุณทำ
พอกำนัน
มึงสิพาลูกสาวกูหนีนี่ฮะ เทพไทย
ครับพ่อ
ไปกับตัวอีสายมาเมื่อเดียวนี้
นั่นนี่ เย่ถึงเมื่อลูกพี่แล้วเว้ย เรียน
ออกมาดีกัน
เดี๋ยวกันครับ ไหม พ่อกำนันครับ ผมขอร้องนะครับพ่อกำนัน บุญธรรมหักสายไหม บุญธรรมสิบอกอีแม่มาสู้ขอสายไหมให้ถูกต้องตามประเพณี พ่อกำนันเห็นใจผมนะครับเรื่องครับพ่อกำนัน
มึงมาอย่างไรวะ มึงจะตีสิมาสู่ขอลูกสาวกู <laughs> บักบุญธรรม น้ำหนาจะมึงนั่นดิ ฮะ น้ำหนาจะมึงจะมาลูกสาวกู
สม
กูเห็นหน้ามึงย่ำ กูสั่งไปหอดแม่ของมึง ขนาดพ่อของมึงที่ตายไปแล้ว กูแห่งสั่ง กูสั่งพวกมึง กูสั่งมึงอะไรวะ
มันคอยพูดตัวไหนครับพ่อ
มึงจำใส่หัวของมึงไว้ ซาดนี่ มึงนี่จะหวัง ว่าสิห่วงกับลูกสาวของกู เจียมเนื้อเจียมโต มึงนี่เป็นไผ ลูกสาวกูน่ะเป็นไผ ถ้าเกิดมึงเลือนความกู กูเอาตายฮะ จำไว้ สายไหมมึงกลับบ้านกับวันนี้มานี่ ไอ้พวกนี่มานี่กัน
ไปเดี๋ยวก่อนไป พ่อลุง สอนบุญธรรมแล้วพ่อลุง
มึงไงมาหาอย่างบักบุญทำ บ่ได้ยินพ่อกูว่าดิฮะ หามาอยู่กับน้องสาวกูอีกบักคนสันตับ บักจันทาน
โอ้ยสุบเคยมีความรักเอ้ย
เป็นยัง
นุ่มสาวเขามากันก็เจ้าไปถูกไก่เขาคุยกันได้เป็นหยัง
หยุดนะมึงบักเท่า มึงอยากตายบ่ป่วยดิฮะเท่า หน้าที่มึง บอกหลานมึงให้ดี เหลือนี่กูกับลูกน้องแค่สั่งสอนเอา ขันไม่เทือสองน่ะมึงตาย ตายหอดพ่อลุงตายหอดหลานมึงเลยจำไว้ ลูกน้อง จับทับ
มึงจะอ่านก็ว่ามึงเป็นลูกกำนันไหลหน้าเว้ย ลูกกำนันก็ตายเป็นเด้อสิบอกให้
พอ ปั้นเขาสู่เมียนยอน
เอาหัวแตก
ฟังเสียงพอเข้ามาบ่ หัวใจอ่อนทะลอง ตื่น
เฮามันผสมเขา
โอ้ยจนว่าเงือดไหลซึ้งคนเคียงสาไปทั่วลาง พอผ่านฟ้าเขาพาพัง
โอ้มาคนถูกคนจนหลานเอ้ย
ฟังเสียงพออีกหนึ่งครั้ง ฟังเสียงพออีกหนึ่งครั้ง มันมาอังอยู่ในอกคือจังตกนรกย้อนพวงน้ำอ้วนดือ
แม่โตก็บอกกับเตือนอยู่ทุกมือตัว
เสียแหง น้อย
ตัวนี้
เสียแหงสายต่อตั้งหวังมาเพื่อใบบุญ แก้วไฟทุนของสายผู้อื่นเขาสิเอา สอ
ว่าสูงแผ่นดินตามหลานเอ้ย
มาอาวรแต่น้ำน้องบ่มีแนวสิเท่า สิลืมได้จังได้ดอกจิตกับฝากไว้คุณ ใจกับฝากไว้คุณ มาพี่แต่ห่างคี เด นอน ไม่ไปจากไอ้บุญธรรมไอ้ไม่กลับมาก่อนไป
เอาไปเมื่อ แพ้ไปทำแผลบุญไป เมื่อเร็ว เอา
เอ้าพ่อลุง ไอ้บุญธรรมมันเกิดยังไงครับพ่อลุง
โอ้ย หมากำนั่นหุ่มกัดมันหัวแตกเลย เอาผู้เดียวโทรศัพท์มานะพ่อลุงยืมนะโทร1669เร็วเร็วเร็ว มา
ติ้งตองติ้งตอง หมอมาแล้วหมอใหม่จากรถสดจากพยาบาลสำโรงโคกสำโรง
อีปอบไปเป็นเชียวเพื่ออะไรเพื่อน
อันนี้แท้วะ
ว่ากันคือกันให้ไปแล้วเขียวโคกขึ้นก้อนพื้นโคก
โผล่ขึ้นก่อน
หลานไฟหัวแตกบ้างไหมเนี่ย
หัวแตกแล้วค่ะคุณตา
ครับ
ไหนเอามือออกสิคะ
โอ้ยเจ้าสิบีบสิวไอ้มันติดเนี่ย
โอ้ยคุณหมอสายตาสั้น ต้องดูใกล้ๆค่ะเลยสอกไปมองไม่เห็นเลยนะคะ
สายตาสั้นนี่เขาก็เป็นหมออยู่แล้วล่ะ
ชั่งน้ำหนักวัดความดันมาหรือยัง
ซอยคนเจ็บคนที่เปล่าสั่งเขา
ไปจับบัตรคิวก่อน
เนี่ย
หมอเล็กคะ
จ้า
ถ้าอาการเป็นแบบนี้เราต้องจับชีพจรดูก่อน
โอ้ยที่มาจอดมันจะไปดูตามแท้
กันนี่ดิชีพจรกันอยู่ขอมือนี่ดิ
มันบ่
เจ้าของเป็นหมอหน่อยอย่าเถียงหมอใหญ่ พูดยางออกจากบ้านเข้าไปในบ้านไปหาแย่ไส้เบนพูด
สมอ
ขออนุญาตจับชีพจรนะคะ
อย่าเบิ่ง
ที่ผจญสูดมือหมอค่ะ
ปาดมาสูนแห้งแท้
สงสัยจะเสียเลือดเยอะ
อ่า
ชีพจรกระตุก
จ้า
ถ้าเป็นแบบนี้ต้องรีบผายปอด
เฮ้ย โอ้ยคนไข้แล้วจะตายเตือ
เหตุใดละหมอหน่อยคนไข้ถึงจะตาย
อ่ะ
แม่มันคือไก่เป็นแม่สิ
คนไข้ว่าตายแล้วจ้า
เนี่ยคะ
กูนี่ที่ตาย
เหตุใดหมอหน่อยถึงจะตาย
บายบายบู
ปิ้งปลาบู
บายบายบู
เนี่ยคะ
เหม็นปาก
อาจจะเล่าอย่างกับพยานหมอเนี่ยอย่างอายเจทั้งลพบุรีเน่
เหม็นไม่หลี
มันเห็นปนันบอกพยาย
ตายจ้อย
พระเอกแค่เฮ็ดเขาสิว่าปล่อยปากเหม็นไปทำแผลหมอเลย
โอ้ยสวยนะสวยนะ
ปากไม่เนี่ย
โอ้ แล้วก็ไป
อ้าวมืออยู่นี่แม่
ก็ไปใกล้คนด้วย
ก็ไปตามเหตุกวดเบียร์สิงตามหน้าผากมึงไม่ หน่อยลบหัวนี่เนี่ย
โอ้โฆษณาเขาไหล
เฮ้ยขอบใจหลายๆเด้อหมอไอ้ไปพากลับไปสับไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไฟไป
พวกใครจะร้องเพลงของพวกเจ้ากลับกัน
อย่าเฝ้าให้ไปมื่อนี้คนเอ็นจอยดีให้ขอยอยู่นั่นแน่
ช่วยให้หนัง
ถ้าขอยได้ติ๊บ
โอ้ยืมฟอนน้ำ
จ้า
มาเสียได้เงิน
จ้า
แต่ว่ามือนี่ปั่นพอรุ่งเด้อพอรุ่งเพื่อนใด
นี่
ไปไปละไปเร็วกลับบ้านหาเมียเร็ว
ละเจ้าแต่งงาน ไอ้นอนให้
นอนได้เท่
ขาดเจ้าบ่ถึงตายแต่มันทำให้ เจ้าหูบ่ ละเจ็บบ่มีหยังทอ แนวคนเคยอยู่ไกลสิไป ให้ผู้อื่นบาย อาการใจ บอกได้เลยว่าอายบ่ตายแต่มันเสียหลัก ผู้บ่คนอกหัก สมัยตาย บ่ทัน ลง
บ่ตายแต่อายเจ็บ
เอาลูกขึ้นฟ้อนน้ำกันนะพี่น้องเด้อ พี่น้องก็ขอ เจ้าสาวนั้นมีผัวบ่มีผู้เบาบาดเจ็บในวงเล็บเจ็บตรงที่หัวใจ ไม่ต้องโก
อกน่าจะรู้ว่าเขาคือใครเคยลึกซึ้งกันแค่ไหนเคยตอบไม่ได้นอกจากเจ้าสาว
สำคัญแล้วผมขอแทนใจอายคือสมหัวมันเจ็บหลายเพราะได้หูข่าวคนเคยรู้ใจอยู่ในอ้อมกอดเจ้าบ่าวคนเคยรู้ใจอยู่ในอ้อมกอดเจ้าบ่าวส่วนอายคนหักเปล่าต้องอยู่อย่างทรมาน
เปิดแห่งต่างธนธรรมวันบานและอดีตเก่าน้ำตาเฮามันไหลผ่านกับน้ำตากับพังพังก็เป็นยังใจอยู่บ่มีใบเจ้าตั้งไปหัวให้นอนเจตางต่างใจหยอดคือพักผ่อนละพื้นใจจอรอเปิดฟังสิพออวังตามโอ้ลูก
คนยาเคยควงตำแหน่งเจ้าสาวในฝันมาตัดสายสัมพันธ์กับฝันทางโลกแล้วหนอ น้องแต่งงานไปอำลาหลังเราหอส่วนอายว่าตายลงหนอแต่เจ็บหูบ่จนทนบ่ได้
สำนำไฟตำหัวคิวสำนำละไฟตำหัวคิวเสียงเดียวเลือดย้อยไหลบากับน้ำตาไอ้ลังให้เจ้าวันเข้าสู่พิธีให้ทันทีมีความสุขสันต์เมื่อนี้มันสิ้นหวังลงแล้วมันสิ้นแล้วบนฝั่งนางทอง มันเจ็บแทน หัวใจโอ้ย ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจครับ
อ้อยกอดผู้ยอดรวย
ภาพเป็นโดนคู่นะคะ ขอเสียงคนยังเบาๆได้แล้ว เสียงกะว่า ใจทำหอยปวดร้าวในสวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา พี่จ๋าสัญญาเมื่อปีกลายนัดไว้แล้วทำไมไม่ มา ได้ยินเสียงวิหกนกกา รำเพื่อหาเหมือนว่าจะ สัญญา มองดูฟ้าภูเขาไม่ใหญ่น้องมาดังให้หัวออกมาหนึ่งตั้งถึงหนึ่งไฟป่าพระวันไอ้บ่หันหัวใจขึ้นโบน้องยิ้มคอยปะหน่อยปะใหญ่ยังหาทำอายแนมได้ก็บ่เห็น กะเส้นไหลเต็มกายาทั้งน้ำตาไหลอาบลินลง คิดทอดเด้หวยกอดแม่บ้านดงอกแขนนวดนงเดินดูดงพงไพร กราบไหว้องค์หลวงพ่อยอดหวย ท่านช่วยความรักเรายืนยาวภูมิใจเด้ความรักมาลงเอาย้อนผู้บ่าวเทวนาใจดำอายบ่จำเลยบ่สัญญา นั้นน้องมาพบรอบหนึ่งปี อายเอ้ยสั่งมามีซีรีสายลมดีน้องนี้ยังเฝ้ารอคอย คือควายอยากปล่อยเอิญหูเอิญหาว่าจะบ่ได้ละปันแม่นแฟนกูหรือไปอยู่สาวอื่นทางไกลทุกหัวใจหลายได้ทางนอกน้องสีตองดังมาไว้ไว้ว่าละว่าไว้ไว้ใจบ่อยละแม่นแม่งกินแม่นหองลงหมองด้วยใจเด้ อยู่ในน้องเติมเป็นกล่องรักกำลังตามหาตามรอนข้าพเจ้าละพาแค่มาละคืนมาได้นอนมากอดหอมแก้มมาละอ่อนมากอดหอมแก้มมาอ่อนให้คนอ่อนสอนอายเคยโดน ขอบคุณพี่บอลนะคะ สายลมตัวผู้ดังตามสายลมตัวผู้ดังตามน้ำผู้ขามาลายเท่านั้นเสียงห้องฟังน้ำร้อนเยอะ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 ได้ยินเยอะแน่พ่อน้องน้องมารอพี่แฟนผู้เก่าฮักสองเฮาอย่าให้เพ่มาให้ขึ้นมาทางที่เมืองเดิมเสียเมืองเดิม
ขอบคุณพี่วินัยครับขอบคุณน้องฟิล์มด้วยนะครับ อยู่เดียวเปลี่ยวโดดมานานหลายปีตั้งแต่เขาหนีไปมีรักใหม่ ทิ้งความเศร้าความเหงาให้อาลัยกระหน่ำทิ่มแทงใจอยู่ทุกวันเรื่อยมา ว่าจะลืมเขาให้ได้หนอใจผ่านเลยไปตามกาลเวลา เริ่มบรรเทาบ่บางสางสาแต่แล้วเหมือนโรคดื้อยาเมื่อมาเจอหน้า คนคล้ายคลึงกัน แม่มสาวหันมามองสายตาจ้องสปีดเดียวมองมาทำถึงใจพี่ต้องเขาหลังฟังมาหอดเบอรีฟังหายเกิดเธอสองพันพี่น้องฝาแฝดเดียวกันพันพี่น้องละฝาแฝดเดียวกันพันในใจมาขีดพี่ละเคยมาคุย ใจฝืนไปได้เคยปวดแสบแสนเหมือนจะเป็นตัวแทนคนเขาที่เขาจากไป จะให้ลืมเขาได้อย่างไรเจ็บต้องตาแล้วไงไม่ไหวว่าใจทันทีหากเธอนี้เมตตาคนที่อบรมช่วยปฐมพยาบาลพี่หน่อยสิดูแลแผลใจใส่ยารักษาอย่างดีโรคหัวใจช้ำที่มีคงหายจากไปไม่โห โอ้ยเด้นางรู้ตนบ้างหรือบ่หนทางในซอยไอ้ไว้แน่เรื่องจริงแม้แจออกมาให้ผู้สู่ฟังแล้วเท่านั้นคันน้องวางยังบ่มีไผคันน้องวางใจยังบ่มีไผซอยรักษาแผลใจให้พี่ชายได้เด้อน้องให้พี่ชายได้เด้อน้อง ขอบคุณครับ
อ่ะบัดนี้จะพาไปเลยใหม่เด้อ
ไอ้หนุ่มโรงไม้พ่ายรัก
ขอเสียงคนหน้าตาดีหน่อยเร็ว อยู่โรงไม้น้องแบกไม้ขึ้นรถ เหงื่อไหลหยดส่งลูกค้าทุกวันแอบรักสาวโรงทอไม้ไผ่ ตอนพักเที่ยงน้องจำพี่เคยไหม โรงตอนนั้นมันอยู่ใกล้ๆโรงไม้ หนุ่มโรงไม้รักไม่นายเลยเนาะสาวโรงทอก็รักไม่เต็มใจหนุ่มโรงไม้ไม่มีเงินก้อนใหญ่ แอบรักน้องกลัวจะนอนร้องไห้กลัวมีใครมาแย่งผู้สาวโรงทอ หนุ่มโรงไม้โอ้ไอ้หนุ่มโรงไม้นอนไม่ไกลนะภาคเงินไม่พอหนุ่มโรงเก่งเขาแย่งไปใจฟอ หนุ่มโรงเก่งเขารวยเลยเป็นบ่อยแอบรักสาวลงต่อในโซโซกาดู ว้าว เสียแห่งรุ่น แห่งรุ่นเสาลงท่อเสาไม้โอ้พี่เอ๋ยบอกคิดว่าสิพายไผได้จังใด เห็นแบกมานี่โอ้ยแบกไปบ่อยากย่างอายคนน้ำตาดินเต็มถนนก็หนุ่มโรงเก่งเย็น หนุ่มโรงไม้พายรักอกเป็นแพ้ มาเข้าแก่จะกลับพาสะแบงให้ถึงวันเสาโรงทอเขาแต่ง ให้ของขวัญเจ้าสาวบินไปแดงทำใจแห้งให้หนุ่มโรงไม้พายรัก โอ้พักเว้นแต่จะกำเว้นอย่างนี้โอ้พักเว้นจะกำเว้นอย่างนี้แม่นางเอ้ยเขามาขับแท็กซี่ได้ติดทางขาเสาเขาเลยต้องเขาลงไม่ต่อต้องแฟนแต่พักสาวตะวันอยู่โรงพ่อนะ วันใจให้ ใจให้นุ่มโรงเก่งลูกโลสาวโรงพ่อหลอกอาย สิตายนะ นางเอ๋ย คำนี้เวน โอ้ยน้อง นั่นละเด้อนั่นละเด้อ
พี่น้องเอ้ยหันมาฟัง